สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ โดยเฉพาะท่านที่เป็นอสมนะครับ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มี สาม เรื่องเด่นๆ เกี่ยวกับอสมมาเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ หักเงินอสม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์จากบัญชีรับเงินค่าป่วยการวันนี้ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ สำหรับอสมท่านใดที่เป็นสมาชิก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสมแห่งประเทศไทย ก็จะถูกหักค่าป่วยการ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เพื่อช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกที่เสียชีวิตในรอบเดือนที่ผ่านมาจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน คนละ ห้าสิบ สตางค์ ก็จะถูกหักค่าป่วยการอสมวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าไปดูเว็บไซต์ จะนำเสนอในในคลิปต่อๆไปนะครับ แจกอสม หนึ่งล้านห้าหมื่นคูปองส่วนลดสินค้าอาหาร จากบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ นะครับ หรือว่า ซี พี Freshmart ซี พี เอฟ นะครับ ซี พี เอฟ โดยทางบริษัท จะส่งคูปองส่วนลดสินค้านี้ไปยังรพสตทุกแห่งทั่วประเทศ แล้วเจ้าหน้าที่รพสตก็จะทำการแจกจ่ายให้อสม ไป ใช้สำหรับแลกซื้อสินค้าได้รับส่วนลดจาก ซี พี Freshmart ต่อไป อสมสู้โควิด มีค่าตอบแทนจัดสรรให้อสม เบิกอย่างแน่นอน ขณะนี้ทราบว่ามีการจัดสรรตัวเลขจำนวนเงินลงไปถึงจังหวัดแล้ว และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแต่ละแห่ง รับทราบ ในลำดับถัดไป จะได้ดำเนินการให้อสมทำหลักฐานเบิกจ่าย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่อสมในการ ปฏิบัติงานเพื่อควบคุมและป้องกันโรค โควิด สิบเก้า ต่อไป พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ